Audio Jungle.
ที่หอประชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิวัฒน์รุ่งสาคร รองอธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานนำคณะกรรมการคัดเลือกนายอำเภอที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักได้รับการคัดเลือกเป็นผู้รับการประเมินนายอำเภอแหวนเพชรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมรับฟังนำเสนอข้อมูลให้คณะกรรมการรับทราบสำหรับโครงการคัดเลือกนายอำเภอแหวนเพชรมีวัตถุประสงค์ในการคัดเลือกนายอำเภอที่มีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมจริยธรรมมีผลงานดีเด่นจนเป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วนตลอดจนประชาชนทั่วไปเพื่อเข้ารับแหวนรางวัลโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงมหาดไทยอันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเชิดชูเกียรติยศศักดิ์ศรีให้แก่ข้าราชการที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจอดทนและเสียสละเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยรวมโดยที่นายชนกมากพันธ์ดำรงตำแหน่งนายอำเภอหล่มสักเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดูแลประชากร หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คนอำเภอหล่มสักนั้นมีฐานะเป็นอำเภอชั้นหนึ่งตามประกาศจัดอันดับของกรมการปกครองแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบสาม ตำบล สองร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้านหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยเทศบาล สอง แห่งและองค์การบริหารส่วนตำบล สิบเก้า แห่งนอกจากผลงานตามนโยบายของรัฐและวาระแห่งชาติแล้วยังมีนโยบายที่ได้รับความสำเร็จคือแนวคิดหลักการสร้างโครงการถนนคนเดินตลาดน้ำวิถีไทยลมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและการกระจายรายได้สร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากซึ่งทำให้ถนนคนเดินตลาดน้ำวิถีไทยลมนั้นติดอันดับหนึ่งในสิบอันซีนของประเทศไทยอีกด้วย
สามัคคีรวมใจเป็น อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์
กดไลค์หน่อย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 กดไลค์